สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านครับ มาทำการอัปเดตข่าววันนี้กันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง YouTube HR Channel รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน สุชาติ ชมกลิ่น และสำนักงานประกันสังคม ขยายจุดตรวจโควิดเชิงรุกเพิ่ม 18 จังหวัดสีแดง พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง YouTube HR Channel ช่องที่ให้ข่าวสารความรู้สาระดีๆที่เป็นประโยชน์และที่สำคัญเลยนะครับทันต่อสถานการณ์ปัจจุบัน ที่มาของแหล่งข่าวจากประชาชาติธุรกิจนายสุชาติ ชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน เผยภาพรวมตรวจโควิดเชิงรุกผู้ประกันตน ตลอดระยะเวลา 3 วันที่ผ่านมาราบรื่นยืนยันหากผู้ประกันตนรายใดตรวจพบเชื้อโควิด จะส่งเข้ารับการรักษา ที่ HQ และอยู่ในความดูแลของทีมแพทย์เป็นอย่างดี พร้อมเตรียมขยายจุดตรวจไปยังจังหวัดพื้นที่สีแดง 18 จังหวัด สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมมารับชมต่อได้ภายในคลิปกันได้เลยนะครับ ก่อนรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมเพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำข่าวสารจัดทำคลิปในครั้งต่อๆไป อย่างไรนะครับช่วยกดติดตามตัวหนังสือสีแดงมุมขวาล่าง ที่มีคำว่าติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชม มารับชมรายละเอียดเพิ่มเติมกันต่อได้เลยนะครับ สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติม วันนี้นะครับวันที่ 19 เมษายน 2564 ทางด้านนายสุชาติ ชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน กล่าวว่านายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาได้มีความห่วงใยพี่น้องผู้ประกันตน ที่เดินทางกลับต่างจังหวัด และไปในสถานที่เสี่ยงช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมา ทางกระทรวงแรงงาน จึงได้ร่วมกับกระทรวงมหาดไทย กรุงเทพมหานครและสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติสปสช.จัดการตรวจโควิด 2019 เชิงรุก เพื่อผู้ประกันตนในระบบประกันสังคมมาตรา 33 ผู้ประกันตนมาตรา 39 และผู้ประกันตนมาตรา 40 ที่อยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ตามโครงการแรงงานเราสู้ด้วยกัน โดยจัดตรวจที่อาคารกีฬาเวท 1 ศูนย์เยาวชนกรุงเทพไทยญี่ปุ่นเขตดินแดงกรุงเทพมหานคร ตั้งแต่วันที่ 17 เมษายน 2564 ที่ผ่านมา เพื่อลดความแออัดและอำนวยความสะดวก และตลอดระยะเวลา 3 วันที่ผ่านมาของการตรวจ ทางด้านนายสุชาติ ชมกลิ่นได้ติดตามสถานการณ์มาอย่างต่อเนื่องและกำชับให้ ซึ่งรายงานของสำนักงานประกันสังคม พบว่า ภาพรวมของโครงการเป็นที่น่าพึงพอใจราบรื่นดีขั้นตอนต่างๆยังคงเป็นไปตามแนวทาง และมาตรการที่กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขกำหนด หากพบผู้ประกันตนรายใดตรวจพบเชื้อ จะถูกส่งตัวเข้ารับการรักษาที่โรงแรมที่เป็น HQ ตามขั้นตอนของกระทรวงสาธารณสุข ผู้ประกันตน คลายความกังวลใจ ได้ ซึ่งเป็นสถานที่รองรับการรักษาตามอาการ และอยู่ในความดูแลของทีมแพทย์เป็นอย่างดี สำนักงานประกันสังคมตรวจสอบขั้นตอนต่างๆเพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้ประกันตน อย่างไรก็ตาม สำหรับโครงการดังกล่าวทางกระทรวงแรงงาน ยังมีแผนที่จะดำเนินการขยายจุดตรวจ ไปยังจังหวัดพื้นที่สีแดง อีก 18 จังหวัดอาทิเช่นเชียงใหม่ชลบุรี สมุทรปราการประจวบคีรีขันธ์สมุทรสาคร ปทุมธานีนครปฐมภูเก็ต นครราชสีมานนทบุรีสงขลาตากอุดรธานีสุพรรณบุรีสระแก้วระยองและขอนแก่นเป็นต้น ทั้งนี้ผู้ประกันตนที่ไปในสถานที่เสี่ยง และเข้าข่ายเป็นกลุ่มเสี่ยงตามกระทรวงสาธารณสุขและสปสช.กำหนด สามารถลงทะเบียนผ่านระบบออนไลน์ ได้ที่ลิงก์ที่ให้ไว้ตรงข้อความเพื่อจองคิวตรวจโควิด -19 ซึ่งหากพบเชื้อสามารถเข้ารับการรักษาตามขั้นตอนที่ทางกระทรวงสาธารณสุข กำหนด ได้อย่างท่วงทันทีนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมหากมีข่าวที่เกี่ยวข้องอัปเดต ทางช่อง YouTube HR Channel จะมาทำการอัปเดตให้ฟังอีกรอบ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมต่อท่านผู้ฟัง ขอให้ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหว ทางช่อง YouTube HR Channel กันอย่างต่อเนื่องกันด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามตัวหนังสือสีแดงที่มีคำว่าติดตามมุมขวาล่างให้ด้วยนะครับ ซึ่งหากท่านกดติดตามตัวหนังสือสีแดงมุมขวาล่าง ท่านสามารถรับชมข่าวสารความเคลื่อนไหว ที่ทันต่อสถานการณ์ปัจจุบัน ของท่านทางช่อง YouTube HR Channel ได้ก่อนใคร อย่าลืมนะครับ กดติดตามตัวอักษร หรือตัวหนังสือสีแดง มุมขวาล่างที่เขียนคำว่าติดตามด้วยนะครับ และหากชื่นชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ส่งต่อให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆของท่านได้เลยเช่นกัน ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชม